สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ น้องขอเริ่มกันที่พระสมเด็จเนื้อผิวโลหะองค์นี้นะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวโลหะแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลัง นี่เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดหน้ากากผิวรุ้งแบบนี้เลยนะคะ ชื่อรุ่นเศรษฐีเก้าเก้ารวยรวยรวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผิวนะคะ ที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตวัดปากแรดนะคะ ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังตัวยันมีต่อโค้ดวอแหวนชอช้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จะมีได้นะคะ เส้นได้สายสิญจน์แบบนี้ผูกไว้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ ด้านหลังมีเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตัวยันนะคะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นคุณแผนนะคะ คุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแตกรายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ใส่กรอบเรียบร้อยเลยนะคะพี่ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์มหาเศรษฐีพันล้านรวยรวยรวยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ปีพศสองห้าห้าเจ็ดนะคะ เหรียญเนื้อผิวทองแดงเลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีเลขโค้ดด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผิวมีคราบรักสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ ปิดตาวัดบ้านไร่นะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ วันนี้ไฟส่องสว่างเห็นเนื้อผิวคมชัดเลยนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ถนอมนะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ วัดโพสีสะอาด รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ หลวงพ่อพัดด้านหลังมีสกรีนภาพหลวงพ่อแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ วัดระหารไร่ที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญวงกลมนะคะ นี่เหรียญวงกลมหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานรุ่นหนึ่งพิเศษนะคะ นี่เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ฟูนะคะ เหรียญหลวงปู่ฟูวัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ปีหกหนึ่งนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระผงนั่งเมฆนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะพระผงนั่งเมฆนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นพระยืนนะคะยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พระยืนยี่สิบห้าศตวรรษนะคะเรียมห่วงสามห่วงมาแบบนี้เลยนะคะด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดสวยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคงวัดวังสัมภรสนะคะชื่อรุ่นห้าเสือนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะทรงเตารีดนะคะหลวงปู่ทวดทรงเตารีดเป็นเหรียญหล่อเนื้อผิวทองเหลืองสวยๆเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นหลวงพ่อแดงนะคะปีพศสองห้าศูนย์สามนะคะอายุแปดสิบสองปีนะคะด้านหลังนะคะตัวยันอักขระนะคะคมชัดแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะหลวงพ่อพรหมด้านหลังมีปั๊มตาสัญลักษณ์วัดแบบนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเหรียญนี่นะคะเหรียญแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังจะมีเขียนว่าวัดเขาดินนะคะด้านหลังมีเขียนว่าวัดเขาดินนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะด้านหลังเป็นยันดวงนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เอ้ยรายการที่ยี่สิบหกนะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะ เหรียญหลวงพ่อหมุนชื่อรุ่นนะคะหมุนเงินหมุนทองนะคะหลวงพ่อหมุนวัดบ้านจานนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญนั่งคุกเข่านะคะองค์นี้รายการที่ ยี่สิบแปดนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องสวยๆเลยนะคะด้านหลังจะมีรอยกดเป็นรูปพระสมเด็จแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะเหรียญเล็กนะคะเรียมกรอบกันน้ำเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะปีสองห้าสามสองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันหนุมานนะคะปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะที่ระลึกรับราชการนะคะมีเขียนคำว่าแดงด้วยนะคะ ด้านหลังเขียนปีพศสองห้าหนึ่งสามนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันเต็มแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระร่วงนะคะพระร่วงอุ้มไก่นะคะพระร่วงอุ้มไก่แบบนี้เลยนะคะพี่นี่องค์นี้นะคะหน้าตาสวยๆแบบนี้นะคะรูปทรงแปลกนะคะหน้าตาสวยเป็นพระกู่นะคะใส่กรอบเรียบร้อยเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อ ปานนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะด้านหลังนะคะจะมีเป็นตัวยันนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็มี เหมือนเสือนะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตานะคะ วัดถ้ำสิงโตทองนะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะเป็นพระใหม่นะคะพี่ปลูกเสกน่าจะหลวงพ่อดำนะคะที่วัดถ้ำสิงโตทองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ดนะคะต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกนะคะเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกชื่อรุ่นซื้อที่ดินนะคะปีสองห้าหกสามนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นสมเด็จขี่เม่นนะคะเป็นเนื้อผิวโลหะนะคะสมเด็จขี่เม่นเนื้อผิวโลหะทองเหลืองสวยๆแบบนี้เรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวมาเรียบร้อยเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะเจริญพรร่างนะคะเหรียญหลวงปู่หงเจริญพรร่างนะคะสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นะคะปีสองห้าห้าหกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นสิงห์สามขวัญนะคะ สิงห์สามขวัญนะ อันนี้เนื้อผิวอะไรไม่ทราบเลยนะคะ พี่ๆ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นหนุมานนะคะ มีพระแหวกม่านด้านหลังนะคะ มีสมเด็จแหวกม่านนะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นชินราชใบเสมานะคะ เป็นชินราชใบเสมานะคะ นี่เนื้อผิวมีคราบแดงๆแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ ปีพศสามหกสามเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเม็ดยาน้อยนะคะ นี่ เม็ดยาน้อยหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ปีพศสองสี่หกศูนย์ เมืองฉะเชิงเทรานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังแบบนี้เลยนะคะ มีคราบเขียวด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้จะมีคราบสีทองทองแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้จะมีคราบสีทองทองแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เอาเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ช้างสามเสียนใส่มงกุฎนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเลี่ยมเก็บผิวเรียบร้อยเลยนะคะ รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ขอเพิ่มเติมรายการพิเศษนะคะ ยังมีเหลืออยู่ประมาณ ห้า รายการนะคะ มีเหลืออยู่ประมาณ ห้า รายการนะคะ เผื่อพี่ๆชอบถูกใจนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ องค์ละ สามร้อย บาทเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นไตรมาสหนึ่งแปดหลวงปู่ทิมนะคะ ไตรมาสหนึ่งแปดหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใส่กรอบเรียบร้อยเลยนะคะ องค์นี้นี่ ใส่กรอบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ นี่ส่งให้ดูให้ชมเนื้อผิวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นเหรียญแปดสิบปีกรมตำรวจนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองห้าสามแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญทรงรูปหัวใจนะคะ ด้านหลังเป็นรูปส้มนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่ห้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ นี่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ